ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใครตามหาตัวนี้อยู่ห้ามพลาดเลยครับเลขไมล์แสนสี่เท่านั้นครับกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับไม่เกินนี้แน่นอนนะครับถ้าเครดิตดีผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ไปปลายๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของตัว Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง นะครับย้ำอีกทีว่าปี สองพันยี่สิบสอง ครับเข้าใหม่นี่คือสภาพแรกเข้าครับบอกเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับที่เอามาถ่ายไม่ใช่เลยนะครับกลัวจองไม่ทันกันและอยากให้เห็นสภาพแรกเข้าครับว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนคันนี้ ถามว่าสีเดิมนะครับสีเดิมรอบคันแน่นอนนะครับคันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะจากที่ผมดูจากร้อยคะแนนนะผมให้อยู่คันนี้ประมาณเก้าสิบคะแนน นะครับก็ถ้าชงแล้วก็อยู่ประมาณเก้าสิบห้า นะครับก็ถือว่าสวยเลยรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับตัว daytime แจ่มๆนะครับเสลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าโอเคเลยล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์นะครับผมให้ดูก่อน นี่ครับ ล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์อ่าปัดเงา two-tone นะครับมาในขอบ สิบเจ็ด นะครับมาในขนาดยาง สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยครับเป็นของดันลอปนะพี่ก็เอาไปใช้งานยาวๆในส่วนของกระจกเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพร้อมกับตัว blind spot แล้วเรียบร้อยนะครับมือจับเป็นโครเมียมเสลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยเนาะคันนี้ก็รีบจองกันเข้ามานะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะสำหรับตัวสปอร์ตนะครับตัว blind spot มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะชุดโครเมียมด้านบนนะครับบ่งบอกว่านี่คือตัวท็อป แล้วก็ตัวเก็บระหว่างกันชนด้านหลังครับไม่มีอากล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาสองตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะครับกล้องถอยชัดมากนะครับแล้วก็หน้าจอยกลอยด้วยนะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนเป็นสีพื้นฐานครับสีที่ดูแลรักษาง่าย นะครับเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะเลขไมล์แสนสี่ไม่ได้ถือว่าเยอะครับถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับเครื่อง Toyota นะบอกเลยว่าอึดถึกทนแน่นอนสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับด้านในได้เป็นโทนสีดำครับตัวเบาะไม่ขาดมีตัวพร้อมกับแอร์หลังแล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าครบจบเนาะในส่วนของกระดูกงูนะนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าแจ่มเลย คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ตรงภายในครับน่าจะเป็นสีดำนะครับนะให้ความ luxury ความดุดันยิ่งขึ้นนะครับตัวฟิล์มเป็นของลามิน่าฟิล์มไม่มีการเสื่อมสภาพครับผมดูจากฟิล์มแล้วน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมา นะครับ ก็ถือว่าสวยนะ ตรงนี้ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเบาะคู่หน้าก็ไม่ได้ขาดไปยุตัวเป็นเบาะทรงใหญ่ทรงหุ่นยนต์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนี่ครับเลขไมล์ นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตรเนาะและที่สำคัญครับตัวแดชบอร์ดด้านข้างตรงประตูตรงนี้เป็น soft touch ไล่ตะเข็บสีขาวแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า สามารถปรับออโต้ได้เหมือน Camry เลยนะครับที่สำคัญนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับด้านในกว้างขวางแน่นอนนะครับส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถเราจะเป็นรถหน่วยงานนะครับ ที่เราเอามาเพราะว่าของเขาจะเป็นรถในส่วนของรถเกรด A นะครับ รถเกรด A นะครับรถหน่วยงานข้อดีมันดียังไงมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีการตรวจเช็คนะครับ ตลอดอายุ เวลาทุกสามเดือนบางบริษัททุกสี่เดือนประมาณนี้นะครับมีการเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับหมดกังวลได้เนาะ และที่สำคัญนะด้านในขออนุญาตเข้าครับตรงนี้กุญแจได้สองดอกนะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ กุญแจได้สองดอกน้อยคันนะครับหน้าที่จะได้กุญแจสองดอกเพราะว่ารถมือสองนะ ปกตินะครับจะติดกับลูกค้าคนเก่านะแต่ถ้าเป็นรถหน่วยงานนะครับข้อดีของเขาคือจะได้กุญแจสองดอกแบบนี้ นะครับนะที่เป็นรีโมท เนาะแล้วก็หน้าจอยกลอยนะครับนะแล้วก็คู่มือ นะครับ คู่มือมีให้ครบนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของชาร์เลตไวเจอร์นะครับใครมี MagSafe สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็ถือว่าสวยนะ สำหรับคันนี้เครื่องไม่ได้ใหญ่มากเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับนะเครื่อง หนึ่งจุดแปด ผมว่าการังพอดี นะครับนะขออนุญาตเข้าในรถและสตาร์ทรถนะครับ อ่านี่ครับหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอล อ่าเต็มใบตรงนี้เจ็ดนิ้วนะครับ สวยมาก นะแล้วก็เลขไมล์ก็ผมบอกไปแล้วนะอยู่ประมาณแสนสี่เนาะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคหน้าจอทำมาสวยครับแล้วก็เป็นหน้าจอยกลอยนะครับผมขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดู นะครับ เกียร์ถอยของแท้เรียบร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทำมาดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับนะเขามีในส่วนของที่ทำมาให้เอาไว้ใส่ใครอยากไปใส่กล้องนะครับสามารถเลื่อนจับได้เลยนะจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทำมาดีเนาะแล้วก็ตัวไฟสว่างไสวแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบครับตัวเบาะผมชอบมากนะครับเบาะคันนี้สวยมาก นะครับตัวแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับนะฝั่งเดียวเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับเมื่อกี้ก็ลืมนะวันนี้ก็มาในส่วนของอ่าหลังห้องเครื่องก่อนนะครับนะหลังข้างหลังที่เก็บของที่เก็บสัมภาระนะครับด้านหลังก็ถือว่าสวยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นรถผู้บริหารของ ของคนเกาหลีหรือเปล่านะครับนะที่มาทำงานในไทยนะครับก็ถือว่าโอเคนะ นะครับอุปกรณ์ถอดล้อครบครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้ออะไหล่นะนี่นะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับรถสไตล์ผู้บริหารกว้างขวางด้านข้างตีโป่งสำหรับใส่กระเป๋ากอล์ฟให้แล้วเรียบร้อยนะครับออกแบบมาดีเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว นี่ครับตัวขายึดนะไม่หักไม่งอไม่ตอกไม่เชื่อมแล้วก็หัวน็อตนี้สวยคมกริบอยู่แล้วทั้งสองฝั่งเลย นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะไล่ขึ้นมานี่ครับ สวยๆแล้วก็การล่องการใช้งานมีนะครับไม่ได้ผ่านการไปถอดทำสีแน่นอนนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับกล้องถอยชัดมากนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ผมว่ากำลังพอดีนะสี่สูบสิบหกวาล์วอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับโคตรประหยัด ถ้าเป็น หนึ่งจุดหก มันจะประหยัดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะก็ยังถือว่าประหยัดอยู่นะครับที่สำคัญนี่ครับ หัวน็อตนี่คมกริบมาก นะครับฝากระโปรงตีตา Toyota มาแล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมก็ถือว่าโอเคครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดเนาะ คันนี้ก็ถือว่าสวย นะครับซีลทางมะพร้าวมีให้ครบปกติ คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มีเนี่ยผมพยายามที่จะถ่ายเรียวๆให้นะครับจะให้ดูว่ามันสวยแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ประสิทธิมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะนี่คือ New Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ย้ำอีกทีว่าปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขไมล์แสนสี่นะไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ของเขาแล้ว เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะครับนะและที่สำคัญนะครับตัวนี้ราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผมชงนี้ป้ายแดงอายแน่นอนนะครับรีบติดต่อมานะครับติดต่อมาจองมาจองก่อนได้นะครับจองก่อนอย่ารถไปก่อนนะครับนะมาดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบผมก็คืนคืนคืนมัดจำให้นะครับผมดูแลด้วยตัวเอง นะครับไม่ต้องห่วงนะบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับหรือจองไว้แล้วนะไปชอบคันอื่นก็สามารถโยกได้นะครับนะโยกไปคันอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะช่วยดันเต็มที่แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี